สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเหมาคนเดิม และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม SCP Containment Breach Mobile ใน part ที่ 9 แล้วนะครับผม และตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว บังเอิญว่าเกมนี้มันอัปเดตพอดี และมันทำให้ save ผมนั้น อัปเดตเวอร์ชั่นไม่ตรงก็เล่นไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นผมต้องสร้าง save ใหม่เลย เฮ้ย โอ้ยหนอ อัปเดตได้ถูกเวลามาก แล้วมันได้อย่างนี้สิพวก ปวดหัวเลย เฮ้ย ลืมไปเลยว่าแล้วไงลืมอะไร ลืมเก็บกาแฟ แก้วกาแฟแม่งเต็มโต๊ะ my god พอดีว่าเมื่อคืนดูไลฟ์คุณก๊อฟ โอ้ย ตี 2นุ่น เอ๊ะ หรือว่าตี 1วะ ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆไม่ได้นอนเลย เฮ้ยไม่ได้นอนทั้งคืน คือไลฟ์คุณก๊อฟจบปุ๊บก็ไปทำงาน แล้วจากนั้นก็ อะไรวะ ลอยลืม อ๋อใช่ ก็เก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอาจริงๆนะตอนเมื่อเคยตอนคุณก๊อฟไลฟ์Phasmophobia เนี่ยเขาจะชวนคนอื่นมาดูด้วยนะ แต่บังเอิญว่าคนอื่นเขาหลับกันหมดแล้วไง <laughs> ไม่อยากปลุกด้วยเดี๋ยวโดนด่า จะพาคอสนี่มาดูนะ แต่ไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> เมื่อคืน โอ้โห อะไรนี่ อ้าวจะว่าไปนี่มันโหลดเสร็จแล้วนี่นะ เออ วันนี้มันโหลดเร็วดีเว้ย เอาละ มาเลย ทุกอย่างครบดีเนาะ เช็คระบบ อ่าฮะ อืมฮึ สักครู่นะ Gamma Texture Quality Render Distance Audio Advanced น่าจะโอเคแล้วล่ะ มาเริ่มเลย โคตรเกลียดเลยเวลาอย่างเงี้ยมันอัปเดตเนี่ย
I need to request to open up cell 311. Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
อ่ะ กูรู้แล้วล่ะ แนะนำไม่ให้ทำอะไรโง่ๆหรอ ถามหน่อยเถอะมึงเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไง
Attention.
และนี่มึงจะตามตูดกูมาถึงไหนเนี่ย
Security. Chief Franklin, please report to Containment Chamber
ให้ตายเถอะ
173 immediately.
You don't have a girlfriend, do you?
Is it that obvious?
Well, I'm definitely not a mind reader. Otherwise, I'd be locked up in this place. So, yeah, I'd say it's pretty damn obvious.
พูดถึงเรื่องแฟนเหรอ
Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job? I mean, I can't tell her about it.
Tell her you work at some coffee shop or something.
Well, what if I accidentally forgot to wash my hands here at work, and I came home and there was blood all over my hands? What would I say to her then?
I don't know. Just tell her it's ketchup.
Ketchup? Why would I have ketchup on my hands if I worked at a coffee shop?
Oh, just forget it.
<laughs>
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and you'll probably be fine.
คงไม่เป็นไรงั้นเหรอ เออ สักครู่ทำไมรู้สึกเหมือนมันกระตุกแปลกๆ ลองปรับ render ก็ประมาณนี้ก็พอละมั้ง ทำไมมันรู้สึกแปลกๆ มา
Attention all Class D personnel.
<sighs>
Please enter the containment chamber.
เออ มันอัปเดตแอนิเมชันแล้วนี่ดีจริง แต่ช่วยแก้เรื่องแขนหน่อยนะ
73 for testing.
มัน แปลกๆนะเนี่ย ไอ้ท่ายืนอย่างนี้แล้วแขนอย่างเงี้ย ช่างแค่เดินให้มัน
There seems to be a problem with the door control system.
มีแอนิเมชันเดิน หน่อยก็ดีละ
The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with SCP-173 and
เลือดเต็มเลย
Hey, wait, what the fuck's happening? You better get your ass back to the chamber now. I'm not gonna ask you again.
เดี๋ยว เดี๋ยวเด็ด เอาแล้วไง โอ้ยเนาะ เสียดังไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้สิ โอ้ย กระตุกชะมัดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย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 ไปยัง ปรับระยะหน่อยก็ดีนะ จะได้มันให้มันเห็นอะไรอย่างนี้หน่อย จะได้ไม่มีไอ้แบ็คโฮมา รู้สึกเหมือนเสียงมันจะดังไป งั้นขอปรับหน่อยแล้วกัน music sound music ได้ไหมวะ โอ้โห โคตรไม่ต่างกันเลย ประมาณนี้ล่ะ เออ พอได้อยู่มั้ง โอเคมา
Attention. All personnel
ใช่
immediately.
กูตกใจอีหายเอ้ยแม่งมาตั้งแต่แรกเลยเหรอ โอ้โหกูร้องโคตรดัง ผู้ปาคุณผู้หญิงเท่านี้ก็เหมือนกันแล้ววะเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูตกใจหมดเลย โอ้ทำไมต้องเป็นห้องนี้ด้วยเนี่ยไอชิบหาย ห้องรูปภาพโอ้ย โอ้ยขอพักหายใจแป๊บขอพักหายใจแป๊บ โอ้ยหนอ ไอ้บิลลี่เอ้ยไอ้ถั่ว แม่งไม่ jump scare ยังไม่ได้ jump scare หรอก กูแค่แม่งอยู่ดีๆแม่งก็โผล่มาอย่างเงี้ยโอ้ยเนาะ ให้มันได้อย่างนี้สิพวก กูตกใจหมดเลย แล้วแม่งเปลี่ยน layout ใหม่หมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เสียงอยู่แถวไหนเนี่ย เนี่ยผมโคตรหลอนเสียงเงี้ย ไอ้ What the fuck What the เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับมึงเนี่ยไอ้ถั่วพีนัท ถั่วพีนัทบิลลี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมึงขยับอย่างนั้น โอ้เยี่ยมเลยเกมบั๊ก ไม่ดิแอนิเมชัน ไอ้บิลลี่น่าจะบั๊กมั้ง ไอ้ชิบหาย กูรีบเก็บเลย ของ เอาอันนี้ทิ้งไป ไปดีกว่า อยู่นานไม่ได้ ผมบอกเลยนะโคตรเดี๋ยวนี้มันเริ่มน่ากลัวเข้าไปใหญ่อะ ให้ตายสิ ประตู ไม่นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนี้มันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกๆวันเลยอ้าวห้องเดิม ไม่เป็นไรงั้น วันนี้ใจกล้าพอแล้วละมั้ง ว่าจะลงไปห้องไอ้เข้แดงเลยแล้วกันเอาแล้ว รู้สึกหลอนๆนะ ขอแค่อย่าพึ่งนะแลลี่ แลลี่อย่าพึ่งมาก็พอละ กูต้องจุกไอ้พวกนี้เหรอเนี่ย กูพูดไม่ทันขาดคำ โอ้ยหน่อยเวน กูพูดไม่ทันขาดคำมึงก็มาเลยเนาะ กูไม่อยากเจอมึง ไปไกลๆ ชู ไอ้ แลลี่เอ้ย แต่ยังเดียวมันเดินช้าเหรอวะ ให้ตายเถอะแลลี่ ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ยลุง มาโทษทำไมชอบมาขัดจังหวะอย่างนี้เนี่ย แล้วก็
Hey, who's there?
อยู่ไหนแล้วล่ะ
What the hell are you?
ชีต อ๋ออ๋อ วันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะมาอยู่ดีเดี๋ยวนี้มันเริ่มป่วนมากขึ้นเลยนะเนี่ย แล้วลงไปทีไอ้ลุงแลลี่นี่ก็มาทันทีเลยเนาะ โคตรเกลียดโคตรเกลียดมาก ชิดจริงๆ เฮ้ย เอามาอีกรอบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมประตูลิฟต์ไม่ปิด What the hell? Hello? Anybody here? Hello? What the fuck? อัปเดตครั้งนี้เหมือนมันจะ หนักขึ้นนั้นเนี่ย เฮ้ย โอ้ fuck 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 โอ้โห แตกตื่นแตกตื่นเฮ้ยแตกตื่นแล้วกูแตกตื่นแล้วสติกูจะไม่ไหวแล้ว สักครู่นะ ขอพักหายใจแป๊บ โอ้ยโอ้ย จากเมื่อคืนนี่คือดูผีมาแทบจะเริ่มหลอนขึ้นทุกทีแล้ว ดู โอ้ โอ้ โอ้ย วันนี้มันน่ากลัวแปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยตายเถอะ โอ้ โอ้ยเนาะวันนี้จะผ่านได้ไหมเนี่ย ไม่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย เอามานี่เลย เออ ไอเมเกตด้วย อันนี้นะ เอาดาว เอา เปิด ห่วย เฮ้ย ขอพักหายใจแบบหัวใจเต้นแรงชิบหายเลย โอ้ สติกูจะหมดแล้ว สติกู ถ้าเกิดตายอีกรอบเดียวกูพอนะ กูพอนะไอ้เชี่ย โอ้ยเหี้ย อ้าย แป๊บนะ เช็ค inventory หน่อย โอเค ไปห้อง 914 เลยดีไหมเนี่ย หรือว่าไปตรงนี้ก่อนดี เดี๋ยวนี้แม่งน่ากลัวขึ้นทุกวันนะเนี่ย ให้ตายเถอะ ป่วนมากด้วยนะไอ้พวกนี้ โคตรป่วนนะไอ้พวกเนี้ย เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ ห้องนี้ล่ะ ได้ไหม ปะโถเอ้ย คีย์การ์ดเวล 2 ไม่ได้ กูต้องเวล 3 เหรอเนี่ย โอ้ยเนาะ วันนี้มันวันอะไรเนี่ย โอเค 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 15 นาทีก็ ไอ้เชี่ยกูดุ้งเลย โอเค ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผม อ้อ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ผมจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ถ้าคุณไม่กดปุ่มกระดิ่งก็จะไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบายไปก่อนครับผม โอ้ย ก่อนนี่ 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 อยู่ไหน เอายามาที กูจะบ้าตาย โอ้ย